เนี่ยเป็นยังไงฮะบอกแล้วก่อนถ่ายคลิปหรือทำอะไรก็แล้วแต่ฮะควรต้องใช้วิจารณญาณในการแบบคิดวิเคราะห์นิดนึงก่อนที่จะโพสต์อะไรแบบนี้เรื่องราววันนี้ครับเป็นเรื่องราวของสาวเมียนมารายหนึ่งฮะเธอเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นระยะเวลานานหลายปีก็ว่าได้ครับจนเธอเนี่ยสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วนะฮะและปรากฏว่าวันดีคืนดีเนี่ยเธอเนี่ยอยากจะเที่ยวฮะเธอก็เลยไปวัดพระแก้วในกรุงเทพมหานครนะครับและปรากฏว่าเธอนั้นถ่ายคลิปด่าเจ้าหน้าที่ฮะต้องท้าความก่อนนะครับว่าเวลาคนไทยอย่างพวกเราหลายๆคนเวลาไปเที่ยววัดพระแก้วเนี่ยเราก็จะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาจะให้ผู้เข้าชมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแถวแถวแรกเป็นคนไทยแถวที่สองเป็นชาวต่างชาตินะฮะซึ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยที่ผมเคยไปเที่ยวมาก็คือเราไม่ต้องเสียค่าบริการแค่โชว์บัตรประชาชนว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยแท้ๆก็สามารถเข้าไปรับชมได้ส่วนถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับจำเป็นต้องเสียค่าบริการถึงจะสามารถเข้าไปรับชมได้ซึ่งราคาก็เท่ากันทุกประเทศนะครับทีเนี้ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเป็นคนไทยรับชมฟรีส่วนชาวต่างชาติคือต้องเสียตังค์ถูกต้องไหมฮะทีนี้ฮะหญิงสาวเมียนมารายนี้เธอก็ไม่ยอมนะฮะเธอก็รู้สึกว่าเธอถูกเอารัดเอาเปรียบเธอมองว่าเฮ้ยเธอมาอยู่เมืองไทยตั้งหลายปีภาษาไทยก็พูดได้ทำไมต้องมาเก็บตังค์เธอด้วยพร้อมกับแพลนกล้องไปยังเจ้าที่นะครับแล้วก็บริเวณต่างๆที่อยู่บริเวณตรงนั้นน่ะแล้วก็พูดจาคำหยาบคายมากเลยนะครับขึ้นมึงมึงกูกูเรียกเจ้าที่ว่ามันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโหค่าเข้าแบบก็แพงมากตั้งสี่ร้อย ห้าร้อยเธออ้างว่าเธอเนี่ยค่าแรงยังน้อยอยู่เลยจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าเข้าเพื่อนเธอเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือเคยจะเข้ามาเที่ยวเจ้าที่ก็มาขอบัตรประชาชนเพื่อไปตรวจสอบว่าเป็นคนไทยจริงๆหรือเปล่าอีกเธอเล่าว่าโหอะไรจะแบบแย่ได้ขนาดนี้แล้วตัวเธอนะฮะก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมแคปชั่นไว้ว่าเป็นวันดีๆแท้ๆเจอแบบนี้ก็เสียอารมณ์หมดและเธอก็แปะเป็นข้อความภาษาเมียนมาของเธอนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันแต่เอาล่ะต้องบอกว่าการถ่ายคลิปของเธอครั้งนี้อาจเป็นไปได้ว่าเธอต้องการที่จะเรียกทัวร์มาลงที่เจ้าที่หรือใช่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเออเนี่ยเจ้าที่เก็บตังค์เธอทำนองนี้อย่างไรก็ตามครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันกลายเป็นไวรัลกลายเป็นกระแสดราม่าเพราะมีคนไทยหลายคนเนี่ยบอกตรงกันนะครับว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าจะมาอยู่เมืองไทยนานหลายปีแล้วก็ตามเนี่ยต่างชาติก็คือต่างชาติเสียค่าเข้าก็ต้องถูกแล้วไหมเธอบอกว่าเธอมาวัดพระแก้วเป็นเพราะว่าเธอต้องการที่จะไปไหว้พระเท่านั้นไม่ได้จะมาอะไรเลยทำไมการไหว้พระมันต้องเสียแพงอะไรขนาดนี้อย่างที่บอกครับว่าการไหว้พระเนี่ยจริงๆแล้วพระมันก็มีหลายวัดถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยเธอก็สามารถที่จะไปไหว้พระที่วัดอื่นก็ได้ในเมื่อวัดเนี้ยเก็บตังค์เธอเธอก็ไปไหว้ที่อื่นซะก็จบแล้วแต่เธอก็ไม่ยอมฮะถ่ายคลิปดึงดันดราม่าสุดท้ายทัวร์ย้อนกลับมาลงตัวเธอซะเองฮะซึ่งไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากทำทรงว่าเป็นคนไทยตีเนียนเป็นคนไทยต้องการเข้าฟรีและแบบนี้ที่ผ่านมามีแบบนี้มาแล้วกี่คนเนี่ยบางคนก็บอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยวัดเยอะมากๆและส่วนใหญ่ไม่เก็บค่าเข้าด้วยถ้าพอยต์หลักคือการไหว้พระทำบุญทำไมไม่เลือกวัดที่ไม่ต้องเก็บตังค์ล่ะสาว เม้นต่อมานะครับบอกว่าไปประเทศไหนถ้าไม่ใช่คนประเทศนั้นคนต่างชาติต่างด้าวก็ต้องเสียค่าเข้าทั้งนั้นคนต่อมาบอกนะครับว่าขนาดคนไทยไปที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยก็ต้องเสียเงินค่าเข้าทำไมไม่คนไทยเข้าฟรีบ้างล่ะอย่างนั้นน่ะก็คือโดนยอกย้อนนะฮะเม้นต่อมาบอกนะครับว่าถ้าวัดดังกล่าวมันแพงเกินไปคุณก็ไปวัดอื่นสิเม้นต่อมานะครับบอกว่าถ้าเป็นพุทธธรรมจริงๆก็ไม่ควรเก็บค่าเข้าให้มันเป็นเชิงพุทธพาณิชย์สิอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็มีคนมาตอบกลับเอาไว้ค่อนข้างเยอะมากโดยเขาบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพุทธธรรมเนี่ยแต่ว่าการตัดหญ้าทำความสะอาดก็ต้องใช้ตังค์ใช้คนเหมือนกันดังนั้นก็ต้องเก็บตังค์หน่อยสิแล้วก็มีเม้นตอบกลับนะครับบอกกับคนคนนี้ว่าอันนี้เป็นโบราณสถานด้วยต่างชาติก็คือต่างชาติจะมาในสถานะไหนนักท่องเที่ยวหรือแรงงานก็ต้องเสียค่าเข้าอ่ะถูกแล้วคือเอาจริงๆนะครับก็มีผู้คนมากมายนะครับเข้าไปตอบกลับคลิปของเธอไว้ค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นเอกฉันท์เดียวกันนั่นแหละครับไปทางที่เดียวกันว่าเธอเนี่ยกำลังถ่ายคลิปหาเรื่องเจ้าที่ทั้งที่เธอก็เป็นชาวต่างด้าวเป็นแรงงานเมียนมาแล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอต้องกระทำอยู่แล้วแต่เธอกลับไม่ยอมรับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็กำลังรุมกลับไปที่เธอนะครับท่านผู้ชมล่ะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคิดว่าค่าเข้าที่เธอวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันแพงเกินไปกับสิ่งที่เธอบอกว่าเธอเป็นแรงงานในประเทศไทยเนี่ยไม่ควรเก็บเธอผู้ชมคิดว่ามันควรเป็นแบบนั้นไหมครับเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับชอบมากฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ